บ้านพล พูลภัทร หลังแต่งน้องแท้ๆ เอ ศุภชัย หากย้อนกลับไปเหมือนการที่นักแสดงหนุ่ม พล พูลภัทร อรรถปัญญาพล จูงมือแฟนสาวแอล ทัศนวรรณ น้องสาวผู้จัดการดาราชื่อดังเอ ศุภชัย ศรีวิจิตร เข้าพิธีวิวาห์จะไม่ค่อยถูกใจเอเท่าไหร่นักล่าสุด ได้เจอตัวหนุ่มพลเจ้าตัว เลยอัปเดตชีวิตหลังแต่งงานให้ฟังว่าแฮปปี้ดี ตอนนี้ plan มีน้องแล้ว แต่เรื่องเข้าไปเคลียร์ใจกับเอนั้น พลยังไม่กล้าเพราะคิดว่าเอน่าจะยังเคืองอยู่ พลเผยว่า หลังแต่งงานก็ดีครับ ชีวิตราบรื่น มีความสุขดีครับ เรื่องการปรับตัวมันก็ทำเหมือนที่เคยทำมาปกติ ไม่ได้ต้องเปลี่ยนอะไรมาก ส่วนเรื่องการมีทายาทตอนนี้ยังไม่มาครับ แต่เราไม่ได้คุม ผมอยากมีบุตรสาวครับ เพราะว่าผู้หญิงน่ารักดี แฟนผมก็พร้อม เราแต่งงานมาได้ปีหนึ่งแล้วนะ เรื่องทายาทเราไม่มีพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถ้าเขาจะมาก็มาครับ ตอนนี้ก็ plan ไว้ มีคนเดียวพอก่อน แต่อนาคตถ้ามีอาจจะมี2คน เป็นผู้หญิงกับผู้ชาย สำหรับปลายปีนี้ผมยังไม่มี plan ไปเที่ยวที่ไหนเลย แต่อาจจะไปทางใต้ที่บ้านแฟนกับพี่เอ ผมยังไม่มีโอกาสได้เข้าไปคุยเลย ถามว่าเขามีอยากอุ้มหลานไหมก็ไม่เลย ช่วงนี้ไม่ได้เจอ สำหรับเรื่องแต่งงานที่ผ่านมาเหมือนพี่เอไม่อยากคุย ผมเองก็มีเกรงบ้าง ส่วนแฟนเราเป็นกาวใจให้กับพี่เอหรือเปล่า จริงๆก็อยากเข้าไปคุยนะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกัน ถ้าทุกอย่างพร้อมก็จะเข้าไปคุย แต่คิดว่าพี่เขาน่าจะยังเคืองเราอยู่ครับ แต่ล่าสุดดูเหมือนความสัมพันธ์กับทั้งคู่จะดีขึ้น เมื่อมีทายาทตัวน้อยอย่างน้องเลโอมาเป็นกาวใจความสัมพันธ์ มีโอกาสเจอหนุ่มพลเลยไม่พลาดที่จะถามเรื่องนี้รวมไปถึงอัปเดตพัฒนาการของน้องเลโอว่า ตอนนี้น้องเลโอชอบเที่ยว เจอคนเยอะๆ และตอนนี้ชอบวิ่งมาก ใช้แววไปตามวัย แต่ไม่ได้อยากไปเร่งรัดเขาเท่าไหร่ อยากให้เป็นไปตามธรรมชาติมากกว่า เพราะมันอาจทำให้เขาโตเกินวัย ส่วนการดูแลบุตรถ้าไม่ได้ไปทำงานจะขอดูแลเอง ถ้าไปทำงานจะมีคุณย่าคอยดูแล บางทีจะอยู่กับพี่เอบ้าง เพราะเขาชอบหลานอีกอย่างน่ารักด้วย ใครๆก็ชอบ ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ